สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกโกดังบ้านpikทุกท่านนะคะสำหรับนะคะสมาชิกที่ติดตามpikทุกคลิปทุกเทปนะคะของโกดังบ้านpikค่ะ วันนี้นะคะpikก็ขอนำเสนอนะคะกางเกงสก๊อตกางเกงนอนค่ะ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็ใส่ได้ทั้ง วัยรุ่นนะคะวัยกลางคนไปจนถึงผู้สูงอายุก็สามารถใส่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นกางเกงลำลองใส่สบายๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นสก๊อตบวกการ์ตูนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวpikรีบเลยแล้วกันทำเวลาให้นึงจะได้คลิปจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงนอนค่ะลูกค้านะคะก็1กระสอบ 45 กิโลจำนวนตัวได้อยู่ที่ประมาณ 170-200 ตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะในทุกๆสินค้านะคะที่เป็นแบบ อีลาสติก ตัวนี้ตีเป็นอีลาสติกเพราะว่ามันเป็นเอวยืดด้วยแล้วก็เป็นแบบหูรูดด้วยนะคะตัวนี้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ความเสี่ยงมันจะน้อยกว่าพวกกางเกง cotton กางเกง cotton ถ้าเกิดว่ายืดเสียยางตายแล้วคือใช้ไม่ได้ แต่อันนี้ยืดเสียยางตายมันสามารถที่จะมีหูรูดให้เรา นะคะ ก็1กระสอบนะคะ ก็ตกเฉลี่ยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 14 บาทต่อตัวค่ะทุกคน มันจะตีเสียบ้างนะคะ ก็คือถือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่พี่วิกว่าน้อยมากค่ะ เปอร์เซ็นต์เสียน่ะตีไป 5% นะคะ ถ้าเทียบกับของดีนะคะ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เสียเนี่ยนะคะ มันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้ มันสามารถขายทำราคาได้อยู่ ถ้าเรารู้จักแบบไปปรับไปแต่งไปทำยืดทำอะไรเนี่ยค่ะ เอาเชือกเอาอะไรใส่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางตัวอาจจะแบบมีบ้างที่แบบไม่มีเชือกอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เผื่อไว้เวลาที่ของเสียหายนะคะ ลูกค้า นะคะสวยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรีวิวแบบเร็วๆเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีแบบการ์ตูนด้วยนะคะ มันมีงานสองอย่างนะคะ มีสก๊อตด้วยแล้วก็การ์ตูนด้วยนะคะ สก๊อตด้วยการ์ตูนด้วย เนี่ยค่ะ เป็นสก๊อตด้วยเป็นการ์ตูนด้วย1กระสอบอยู่ที่ราคา 2,800 บาทค่ะลูกค้าตอนนี้ค่ะ ถ้าช่วงปลายปีอาจจะราคาแบบดีดขึ้นนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ราคาตู้ขึ้นตลอด เพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินดอลลาร์มันตก เพราะฉะนั้น กระสอบนะคะ ก็เลยจะราคาสูงนะคะ สูงในบางรายการนะคะ แต่เราก็ทางโกดังก็พยายามพยุงนะคะตรงนี้ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะ ลูกค้า ก็ยังไงลูกค้าก็ต้องได้ของถูกไปขายนะคะ1ถูก2ราคาดีนะคะ คุณภาพดี ลูกค้าซื้อของกับโกดังบ้านpikลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ ของทุกอย่างที่ออกไปจากโกดังบ้านpikพี่pikมีความรับผิดชอบพอ นะคะพี่pikไม่ได้โยนแบบ ปัญหาไปให้คุณนะคะปัญหาทุกอย่างขอเป็นความจริงเรายินดีแก้ไขให้กับคุณซื้อของกับโกดังบ้านpikนะคะรับรองค่ะว่าคุณปลอดภัยตรงนี้โกดังอื่นพี่ปิ๊กไม่รู้ค่ะว่าเขารับผิดชอบกับสินค้าที่บางอย่างไม่ตรงปกมั่งเสียหายมั่งยังไงแต่สำหรับโกดังบ้านpikเรารับผิดชอบด้วยการเคลมสินค้าหรือ อธิบายงานให้ลูกค้าฟังหรือลูกค้าไม่โอเคไม่พอใจไง เราก็ยินดีคืนเงินในส่วนของเรา อ่ะโอเคค่ะลูกค้าขานะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับใครที่นะคะสนใจนะคะงานตัวนี้เป็นตัวขายง่ายเหมาะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดขายง่ายมากทุกคนนะคะถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นกับสินค้าอะไรดีตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ปิ๊กแนะนำค่ะว่าตัวนี้มันเป็นสินค้าขายง่ายนะไปแขวนนะคะลูกค้าหนึ่งกระสอบเนี่ยแขวนนะเต็มร้านพอดีค่ะลองดูลงทุน 2,800 บาทลองดูซิว่ามันจะต่อยอดนะคะให้กับเรายังไงได้บ้างนะคะลองดูค่ะไม่เสียหายในราคาต้นทุนแค่ 2,800 บาทสำหรับอาชีพผ้ามือสองนะคะมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสุดสำหรับคุณก็ได้นะคะ